เดี๋ยวเราเชิญท่านนายกของเราแล้วกันนะครับ
ก็จะบอกพ่อแม่พี่น้องเรานะครับที่วันนี้มาก็ได้บุญด้วยกันทุกคนทุกท่านขอร้องนะครับเวลาหว่านทานห้ามกางร่มเด็ดขาดเลยนะครับผม ห้ามกางร่มเด็ดขาดหรือว่าห้ามกางประทุนเด็ดขาดนะครับผมเวลานาคหว่านทานนะครับ เราจะได้ เป็นความระเบียบเรียบร้อยนะครับคอยฟังผอ.นะครับคอยฟังผอ.เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากเลยแล้วก็โอ้โหเครื่องแห่เล่นมันมากวันนี้ ไม่ขยับกันเลยอ่ะ นางรำของเราสุดๆไปเลยวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย
Hello. Test 1 1 2 3 4.
ก็ อย่าเพิ่งปิดไฟนะเพราะว่านาคมีหลายองค์นะครับเดี๋ยวรอ อย่าเพิ่งนะครับเพราะว่านาคไปห้องน้ำองค์นึงผมเห็นนะ พี่น้องครับอย่างนี้นะ ของที่จะเอาเข้าไปข้างในเนี่ย มาแล้วใช่ไหม ของที่จะเอาเข้าไปข้างในมี5อย่างผมบอกนาคไว้แล้วนะครับ1พานแว่นฟ้า2ตาลปัตร3บาท4ย่าม5กลวยแค่นั้น นอกนั้น พ่อแม่ญาติพี่น้องถือไว้เพราะนาคเยอะโบสถ์แคบเดี๋ยวหาที่อยู่กันไม่ได้ แล้วเมื่อเข้าไปข้างในแล้วนาคจะเข้าแถวอย่างนี้นะครับ แล้ว พ่อแม่ก็ไปนั่งให้ตรงนะครับพร้อมแล้วนะครับนาคก้าวเข้ามาครับ ตรงนี้หลบหน่อยนะตรงนี้หลบหน่อย นาคก้าวขึ้นมาบนเสื่อครับ นาคฟังผอ.อย่างเดียวนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้อะไรนะครับ อ้าว เดี๋ยวเอากลวยที่อยู่ข้างในครับกลวยที่อยู่ข้างในนี่ไงมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเตรียมแจกเดี๋ยวแจกนะอ้างนะนาคอยู่ตรงนี้แหละ นาคฟังนะครับตั้งนะโมสามจบเดี๋ยวว่าตามผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อุกาสะ วันทามิ พันเต สัพพังอปราทัง ธรรมะทเมพันเต มัจยาก ปุญญัง สามินา อนุโมทิตพัง สามินา กตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ นาคสาธุจดหัวหน่อยครับจดหัวนาคสามองค์แรกเอากลวยมาวางในเสมา แล้วมารับกลวยใหม่ไป อย่าเพิ่งไปนะไปยืนที่เดิมก่อนนะ อ้าวนาคสามองค์ต่อมา เอากลวยมาวางแล้วก็มารับอันใหม่ไป แล้วก็นาคสามองค์สุดท้าย เอากลวยไปวางมารับอัน แล้วไปนะ เอาละนาคกลับมาที่เดิม นั่งคุกเข่า พร้อมเตรียมกราบ3 ครั้งเดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณนะครับอย่าพึ่งนะ วางตัวลงครับนาควางตัวลง เดี๋ยว ฟังผมนะครับกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เอาละ ยืนขึ้นครับแล้วถือกลวยไว้ตั้งใจนาคมีสมาธินะไปโบสถ์ไปบวช พ่อแม่ก็นำพาเข้าโบสถ์ ให้ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับตำรวจมาซุ่มดูอยู่ตรงนี้นะครับระวัง ก็เตรียมตัว
เวลาครับหว่านพานห้ามกางร่มเด็ดขาดเลยนะครับ เรามีกติกาของวัดนี้นะครับผม เดี๋ยวเข้าทีละองค์นะครับเข้าทีละองค์ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้คิดว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุดเลยนะครับ ได้ทำตามกติกา ตอนเวลาได้หวานพานนะครับ โยนไกลมากโยนมาไกลโยนมาไกล โยนมาไกล ขอให้ทุกคนมีโชคมีชัยทุกคนทุกท่านนะครับ กลับบ้านก็เดินทางโดยปลอดภัย โดยมีหลวงพ่อสังฆโมคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคริสตินมิวสิก ที่มาให้ความสำราญแก่พ่อแม่พี่น้อง 9 องค์นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ โอกาสหน้าจะมาอีกนะเอาใดจะเล็งนิดนึงนะครับ เป็น
สุดท้าย
เอาตัดไปเลย ใครทำโชคดีให้ ได้โชคทุกคนนะครับใครทำโชคดี ใครทำโชคดีขอให้ถูกหวยสามตัวตรง
บอก
ขอบคุณท่านผู้ร้องนะครับผู้บริหารนะครับได้ถึงวันนี้ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย
ชั่วโมงหน้า ไม่รู้เวลาแสนบอกเลยนะ ไปด้วยกัน พบความไว้กับเพียงเดียว เชื่อใจรัก น้องจนหมดความรัก เพียงเพียงใจ ไม่เคยทำเดินที รอกัน ใจได้เดินทางที่ สลายเดียวเพียงใครก็กลับไป ที ได้เวลา แค่ ที่จะดังโลก อาทิตย์เป็นดังโล เสียงเพลงบรรเลงเสียงดี หมดเวลา จันทร์และก็ลาจากพี่ ขอให้โชคดี แล้วเองก็จะบอกลา ลาลา ลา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  ลา ลา ลาลา บิ๊กเอ็มขอลา ขออนุญาต ประกาศ รายชื่อเจ้าภาพผู้ใจบุญนะฮะตอนนี้อัดจดมาให้เรียบร้อยแล้ว20เจ้าภาพเลยครับขอบคุณเจ๊สายนะครับขอบคุณคุณขวัญชนกสายชนขอบคุณคุณสมภพราตรีชินทวดนะครับขอบคุณคุณอ้อมเจ๊เจี๊ยบเจ๊นกคุณสมพงษ์ศรีทองร้านเอิร์ธฟอร์มตรงข้ามตกสทับทันนะครับผมเจ๊เมย์คุณตวนและครอบครัวนะครับผมคุณคำตันสมปองนะครับศึกษาบริษัทโอทีเฟอร์นิเจอร์จำกัดนะครับผมขอบคุณคุณแดงสารลงนะครับผมขอบคุณคุณพิพัฒราปานคอยขอบคุณรองเดชหลักศรีขอบคุณคุณจิรศักดิ์สายเพชรขอบคุณคุณกัลยาขอบคุณคุณมนพัฒน์ขอบคุณคุณสุมาลีเหล่าเชียงและเจ๊กิฟเป็นอย่างสูงเลยนะครับทั้ง20ท่านนะครับฝากบิ๊กเอ็มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในมีการพัฒนาอย่าลืมติดต่อมานะจ๊ะฝากติดตามแฟนเพจบิ๊กเอ็มมิวสิกด้วยเลยกันนะฮะใครติดใจก็มาขอรับบัตรที่ได้ที่เจ๊น้อยแล้วกันนะครับผมสำหรับพี่เอ็มวันนี้ให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเดินทางปลอดภัยสวัสดีจ้า